สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับโฟ KR Smart Car ครับ วันนี้ก็สุดพิเศษเลยนะ ปกติแล้วนะครับผมจะเป็นยาริสตัว ห้า ประตูนะครับ วันนี้เราหา เอ ที มาให้ลูกค้าแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็มีหลายท่านคอมเมนต์เข้ามาแล้วก็ทักเข้ามาว่าต้องการหาเป็นโฉมนี้ แต่ว่ายาริสตัวสี่ประตูครับ ก็วันนี้นะครับผมมาพบกับ TOYOTA Yaris นะครับ เป็นตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง สปอร์ต ได้เป็นตัว เอ ที นะ ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ กับราคาสุดพิเศษครับ เพียงแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูเริ่มชมกันได้เลย สำหรับด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นชุดไฟตา หก ดวง ข้างละ สาม ดวงนะ ระบบไฟ Daylight นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นสปอร์ตก็คือจะยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้ นี่ก็คือถ้าเรามองข้างหน้าเนี่ยมันเหมือนกันทั้งหมดเลยนะ ตัว ห้า ประตูกับตัว สี่ ประตูอ่ะก็คืออาจจะแยกกันไม่ออกอยู่แล้วนะครับ ก็คือมันจะผิดกันที่ด้านท้ายนั่นเอง ในเมื่อเราอยู่ข้างหน้าแล้วเราก็ดูเครื่องยนต์กันไปก่อนเลย แล้วก็ เอ ที อ่ะก็คือเขาเพิ่งจะมาเปลี่ยนโฉมตอนนี้นะ เพราะว่าช่วงปี ยี่สิบ อะไรแบบเนี้ยมันยังไม่ได้เปลี่ยนโฉม นะครับ อ่ะมาดูมาชมกันใกล้ๆนะครับผมนี่เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับผมแต่ว่าได้ลูกสูบ สี่ ลูกนะ เป็นระบบ วี วี ที ไอ อี นะครับ นี่น็อตฝากระโปรง ตำเบ้าโช้คต่างๆนะครับรถเดิมๆสวยๆเลย รับประกันโครงสร้างครับผมไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะครับ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู นะครับผมแอร์ไฟแบตเตอรี่ช่วงล่างชิ้นส่วนอะไรต่างๆครับ รับประกันให้ทุกจุดเลย นี่ แทนกันความร้อนสวยๆเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเนี่ยเดี๋ยวเราให้ดูแบบรอบๆตัวรถกันก่อน แล้วก็ลองดูโครงสร้างก่อน แล้วเดี๋ยวเราลองมาทายเลขไมล์กันดูว่า เยอะหรือเปล่านะครับ แต่ถ้า ที่ดูไปเนี่ยผมคิดว่าเลขไมล์น่าจะ หลักหมื่นต้นๆไม่ไม่น่าไม่น่าเยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตามห้องเครื่องตามอะไรพวกนี้ยังสวยใสอยู่เลยนะครับ อ่ะล้อแม็กนะครับ จะได้เป็นล้อแม็กเดิมศูนย์นะ ขอบสิบห้าอ่า เป็นยางบิดโตนติดรถมาเลยนะครับ นี่กระจกมองข้าง สีดำเงานะครับ กันศาสตร์ เอทีตรงรุ่น นี่ อ่ะ แวะมาดูแผ่นเพจกัน นี่ครับ ปียี่สิบสอง นะอ่า แล้วก็ตรงเบาะคู่หน้าก็จะมีเป็นถุงลมนิรภัยให้ด้วยนะครับ เบาะก็จะมีเป็นในส่วนของงานหนัง แล้วก็เป็นงานผ้านะครับ ที่ได้ดีไซน์สลับกันมา แล้วก็นี่ครับโครงสร้าง นี่มีแอร์แบ็กนอนอยู่ตรงนี้ให้ด้วยนะครับ อ่า เป็นไงครับผม สวยใส ไร้ริ้วรอยนะครับผม ทาถู ทาถู เออ ทุกตับ เอามารวมกันหมด อ่ะ แล้วก็มาดูด้านท้ายนะครับผม ไม่ใช่ด้านท้ายครับ ขอไป ด้านหลัง แล้วก็ ใช่ครับผม เบาะแบบเดียวกันหมดเลยนะ แล้วก็มีผ้ายางปูพื้นจากทาง เค อาร์ แถมให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของถุงลมนิรภัยด้านหลังนะ ก็คือจะอยู่ตรงตรงเสา ใกล้ๆกัน เออไม่ใช่ใกล้ๆของในในตำแหน่งคล้ายๆกันกับตัวห้าประตูนะครับ แล้วก็ส่วนตอนเราจะเปิดฝาท้ายนะ เราต้อง เปิดจากด้านใน
เปิดจากรีโมทได้
ใช่ครับผม เปิดจากด้านในมันไม่ค่อยเสียว เปิดที่รีโมทดีกว่า นี่นี่ไง มีกล้องถอยด้วยนะ
เออ
นี่มีกล้องถอยด้วยนะ โอเค นี่ครับ
มีอะไรแถมมาให้บ้างด้านท้าย
อ่ะ เรามาดูพร้อมๆกัน นี่ ก็มีพวกอะไรอะพวกชุดเติมลมชุดป้ายยางพวกเนี้ย
ใช่ชุดหูลาก
นะครับใช่ประมาณนี้
มีปะ
มีหูลากอยู่ข้างใน
อ๋อโอเค
นะครับ นี่ แล้วก็รุ่นนี้จะได้เป็นรุ่นฉลองครบรอบ หกสิบ ปีของ โตโยต้านะครับ พอฉลองครบรอบ หกสิบ ปีเนี้ย เอทีมันก็เลยเปลี่ยนโฉมนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวป้ายทะเบียนเนี่ยรอโอนย้ายนะครับ ดูให้แล้วรอบคันก็คือได้เดิมเลยนะคันเนี้ย นะครับ รถสวย อ่ะเดี๋ยวลองดูมุมกว้างๆกัน นี่ครับ เดิมสนิท อ่า มาดู ภายในไปพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวดูออปชั่นดูเลขมงเลขไมล์กันด้วยนะครับผม คันนี้นะ ได้กุญแจรีโมทมาหนึ่งดอก
ครับผม
แบบนี้นะ แล้วก็ดอกธรรมดาสองดอก นะครับ นี่ โอ้โห
เลขไมล์
เลขไมล์แค่สี่หมื่นโลครับทุกท่าน เลขไมล์แค่สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยกว่าโลนะครับสี่หมื่นหนึ่งพันโลเท่านั้นเองนะครับผม แล้วก็ด้านนี้ก็จะมีเป็นการลื่นเท่าไหร่แล้วก็ตัวดับรถอัตโนมัติ อ่า พวกนี้นะ แล้วก็พวงมาลัยหุ้มหนังสวยๆเลย ระบบมัลติฟังก์ชันนะครับ ได้จอ เครื่องเล่นแบบทัชสกรีน
เล่นอะไรได้บ้างครับพี่
วิทยุบลูทูธ ยู เอส บี iPod โทรศัพท์มือถือ Smart Link Android Auto Apple CarPlay นะครับ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังถอยหลัง
ถอยไหล
กล้องถอยหลัง
ถอยไหลอะไรแล้ว
กล้องถอยหลังที่มีเส้นกะระยะแบบนี้ โอ้โห แต่เช้าเลยวันนี้ ขออภัยครับวันนี้เช้าไปหน่อย
แอร์ครับพี่
อ่า ระบบแอร์ปรับแมนนวลได้
อุ้ยหนาว
ปรับออโต้ได้ เลือก
อุณหภูมิ
อุณหภูมิได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ
เล่นไปนะแอร์เย็นมากเลยนะ
ใช่ครับ อ่ะ เกียร์ออโต้นะครับ เบรกมือ ช่องชาร์จไฟแล้วพวกนี้ก็โอเคเลย แล้วก็ในส่วนของด้านคอนโซลด้านหน้านะ ถือว่าอยู่ในสภาพที่ดีกันเลยทีเดียวนะครับ ร่องรอยนี่คือไม่มีเลย แล้วก็จะมีเป็นถุงลมนิรภัยตรงเสาคู่หน้านะครับเบ็ดเสร็จแล้วนะครับผม โตโยต้ารุ่นใหม่ๆเขาให้แอร์แบ็กมาทั้งหมดก็คือประมาณเก้าลูกด้วยกัน นะครับ กระจกส่องหน้าหล่อๆเลย
สองฝั่ง
อ่ากระจกนี่เขาน่าจะมีฟิลเตอร์ต่างหากมานะมันส่องแล้วมันหล่อผิดปกติ
อ่ะฝ้าเพดานกันหน่อยครับพี่
นะครับ ฝ้าเพดานนี่มีตำหนิตรงนี้นิดเดียวนะนิดเดียวจริงๆอ้าวออกแล้ว
ไม่
ไม่มีละ โอเคครับตำหนิไม่มีละ อ่ะก็ประมาณนี้นะก็คือเราจ้องเราเจออะไรไม่มีมาเลย รวมก็คือ ผ่านนะครับผมอ่ะเดี๋ยว ด้านหลังเป็นไงบ้างครับกับคนสูงร้อยแปดสิบนั่งสบายเปล่าเอ่ย อันนี้เอาแบบดีนะนี่คือแบบระยะผมขับก็คือประมาณนี้ นะครับ
นั่งสบายนะก้าวออกซ้ายขวา
อ่าก็ถือว่าตอบโจทย์
ง่าย ใช่
นะครับผมไปเดี๋ยวเราวนไปดูรอบๆตัวรถกันนะครับ แล้วเดี๋ยวจะได้ สรุปให้ฟังกันนะครับผม เนี่ยตำแหน่งประตูก็คือจะมีเป็นงานหุ้มหนัง แล้วก็พวกชุดกระจกไฟฟ้าพวกเนี้ยนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับทุกท่าน ก็ เดี๋ยววนให้ดูรอบๆคันกันอีกทีนึงนะครับผมแล้วก็ท่านใดนะครับผมที่สนใจหรือว่ากำลังมองหารถรุ่นแบบนี้อยู่นะครับ ก็สามารถเข้ามา รับชมรถตัวจริงได้ทุกวันครับ ที่ KR Smart Car สำนักงานใหญ่ครับผมของเรานะ ตั้งอยู่เขตอำเภอเมือง นครปฐมนะครับ อยู่เส้นถนนมาลัยแมนครับ ช่วงหลักกิโลเมตรที่ สิบสี่ อยู่ฝั่งขาออกมาจากตัวเมืองที่จะมุ่งหน้าไปกำแพงแสนไปสุพรรณบุรีนะครับผมแล้วก็ทุกๆการซื้อเงินสดนะครับเราก็ไม่บวกแวตเพิ่ม ซื้อเงินผ่อนก็คือฟรีให้ทุกๆค่าดำเนินการนะครับ อ่ะก็ของเรา KR Smart Car นะครับผมเปิดให้บริการทุกวันนะครับ จันทร์ถึงอาทิตย์ไม่หยุดเลยแม้แต่วันเดียวนะครับผมอ่ะก็ สำหรับคันนี้นะครับ ฝากกันไปด้วยครับผมกับ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport นะครับ เป็นตัว เอ ที สี่ ประตูปี สองพันยี่สิบสอง ครับ มาในราคาสุดพิเศษครับผมเพียงแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับผมสนใจครับ โทรเข้ามาได้ที่ KR Smart Car หรือ แอดไลน์เข้ามาได้ที่ แอท เค อาร์ Smart Car ได้เลยครับผมสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันให้ด้วยครับ แล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปครับ จะมีรถอะไรมาแนะนำก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ